PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราในบรรยากาศที่แปลกตาแบบนี้สบายๆค่ะ เราอยู่กันที่กาญจนบุรีค่ะอาจารย์ค่ะ
มีเหรอการนะจ๊ะ
กาญจนบุรีมีสิ
ไม่มีมีแต่กาญจนะ
<laughs> ที่นี่เลยค่ะมันติดเกาะกับ
<laughs> อ๋อ
PSI
ครับ
กาญจนบุรีนะคะ Lake Heaven ค่ะที่เรามาพักนะคะโอ้ต้องบอกว่าบรรยากาศสบายมากนะคะ
อืมครับ อ่า ครับ ใช่ใช่
สวยงามมากและกิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะแล้ววันนี้อากาศดีเป็นพิเศษนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ใช่นะ แดดไม่ออกแดดสบายสบาย่ไม่ดำใช่ไหมครับ
ใช ถูกค่ะ อันนี้แหละค่ะหนูชอบมากเลย
<laughs> ใช่แหละใช่
แต่วันนี้
ครับ
สบายๆลมโชยเย็นพัดนะคะ
ใช่ จ้ะ
และคือที่สำคัญเนี่ยเรามาที่นี่เป็นคอนเซปต์ของมันติดเกาะนะคะ
ครับ
PSI พาลูกค้าเที่ยวอีกแล้ว
ใช่
ทำไม PSI เนี่ยขายดิบขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะทำไมพาเพื่อนช่างเที่ยวบ่อยจังเลยอ่ะ
มันไม่ได้ขายดีเรื่องของการเที่ยวเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เขาจัด ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางลูกค้าเนี่ยได้มาพบปะแลกเปลี่ยนแล้วก็บางครั้งเนี่ยการที่อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่พบใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยจัดกิจกรรมขึ้นมาก็ได้พบปะแลกเปลี่ยน
อืม
ความคิดเห็นในช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ตลาดอาจจะมีการตกลงบ้างเพราะว่ามี
ค่ะเงียบๆซาๆค่ะ
ใช่มันช่วงปลายปีด้วยนะครับแล้วเศรษฐกิจมันก็เริ่มไม่ค่อยดี ก็เอาช่วงจังหวะนี้นะครับมาพาลูกค้ามาสังสรรค์พบปะพูดคุยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อแต่ทีนี้เท่าที่มาค่ะก็เห็นเป็นแค่บางสาขาเท่านั้นเองนะคะแล้วสาขาอื่นเขาจะไม่น้อยใจแย่เหรอคะ
ครับ แต่ละสาขาเขาจะจัดกิจกรรมแต่ละอย่างไปที่นี่ของคุณกุ้งเขาก็จะจัดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็แบบนี้อีกสาขาทางภาคเหนือเขาก็จะจัดอีกแบบหนึ่ง
อ๋อๆค่ะ อืม อ๋อ
วิธีการจัดแต่ละที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเขาจะอิสระในแต่ละที่
ใช่ อ๋อ
ของเขา แล้วแต่ผู้บริหารในสายงานตรงนั้นๆเนี่ยเขาจะคิด concept แบบไหน
อืม
แต่ concept ที่นี่เขาอยากจะให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อน
ค่ะ
อะไรเงี้ยมาแลกความ กิจกรรมมาแลกความรู้ความอะไรต่างๆเขาจะจัดอย่างนี้ของคุณกุ้งก็จะถนัดแบบนี้
ค่ะ อ๋อก็คือแล้วแต่ว่าในพื้นที่ไหนเนี่ยสไตล์แบบไหนแต่แน่นอนแหละว่าคือส่วนกลางของ
ครับ ใช่ใช่
PSI เองเนี่ยก็จะมีทีมงานที่คอยไป entertain
ใช่ใช่
นะคะส่วนหนึ่งคือรูปแบบกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเป็นการพักผ่อนควบคู่กับการเรียนรู้
ใช่ ครับ
นะคะแต่อาจารย์ขาพักผ่อนควบคู่กับการเรียนรู้เนี่ยหนูก็ยังแบบว่าเออสงสัยอ้าวพักผ่อนก็พักผ่อนสิก็เปลี่ยนที่กินที่นอนหาอาหารอร่อยๆทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมาเรียนรู้อะไรอีกล่ะคะ
ครับ จ้ะ ใช่ ใช่ นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราคิดอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าการที่พักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆเนี่ยมันก็มี
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าคนก็ทำกันเยอะ
อืม
แล้วผมคิดว่าการที่เขาจะมาพักผ่อนโดยการที่จะแบบอย่างที่ น้องนิกเปรยเมื่อกี้ว่าเปลี่ยนที่กินที่นอน
ค่ะ
อย่างนั้นผมคิดว่ามันก็ง่าย
อืม
นะครับเดี๋ยวก็เพียงแต่ว่า เหมา อะไรทัวร์มาถึงก็พาขึ้นมาก็ถึงเวลาก็กินข้าวกินข้าวก็ไปเที่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่
เขาก็เรียกว่าชะโงกทัวร์
อ๋อ <chuckles> อ๋อๆๆ
เนี่ยผมคิดอย่างนี้นะมันผิดถูกอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงแต่สิ่งที่เราคิดกันพี่นายเขาคิดกันว่าการที่มาเที่ยวด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมคิดว่าการเดินทางเนี่ยเป็นการเรียนรู้อยู่แล้ว
อืม
เริ่มแรกของการเรียนรู้คือการเรียนรู้ระหว่างซึ่งกันและกันก็คือ ในทริปเนี่ยอาจจะเป็นผู้บริหารกับทางลูกค้าเองในบางครั้งโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน
ค่ะ
ในหน้างานจริงๆแม้แต่ในร้านเนี่ยเวลาเราไปหาบางทีมันก็ยุ่งไปหมด
อืมๆ อ๋อบางครั้งสถานการณ์ตรงนั้นไม่ได้อำนวยต่อการที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างค่ะ
นะครับเอา ใช่ ใช่ บางครั้งเนี่ยพอเราออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็เริ่มว่างพอเริ่มว่างเริ่ม
อืม
จิตใจมันก็ผ่อนคลายบางเรื่องเนี่ยที่มันมีเรื่องที่ไม่ค่อยเราอาจจะทำไม่ถูกต้องบ้างอะไรบ้างที่ไม่ถูกใจบ้างอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาพูดคุยกัน
แหมอาจารย์พูดเหมือนแบบว่าเอ๊ะอาจารย์ทำหรือว่าขายของกับคุณลูกค้า
ก็แลกเปลี่ยน
dealer นี่มีเรื่องขัดเคืองใจอย่างงั้นน่ะค่ะ
ธรรมดาในการทำการค้ามันเหมือนกับน้องนิกเนี่ยนะครับอยู่ในครอบครัว
ค่ะ
มันก็มีโอกาสในการที่เห็นไหมลิ้นกับฟัน
อ
มันก็มีการกระทบกันบ้างบางครั้งเนี่ยมันมีการเรื่องราคาเรื่องการขายตัดคนนู้นคนนั้นได้ราคาถูกกว่า
ืม ค่ะๆ ค่ะ
เราก็ไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าคิดยังไงแต่โอกาสที่มาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนี่คืออันดับแรกที่เราได้เรียนรู้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันดับที่2ก็คือผมคิดว่าเรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของลูกค้าต่อลูกค้าเอง ผมคิดว่าคนในพื้นที่ใกล้ๆกันอาจจะไม่ได้คุยกันพูดคุยกันน้อย
ค่ะ อืม
นะครับด้วยการมีการแข่งขันอาจจะขัดเคืองกันบ้าง
ค่ะ ขับรถผ่านหน้าบ้านนี่แทบจะยิงกันเลยทีเดียว <laughs>
ใช่ แต่ตอนนี้พอมามีโอกาสมาเจอหน้ากันอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้พูดคุยบางทีเราก็แนะนำเป็นสื่อกลางในการได้พูดคุยพอได้พูดคุยกันเนี่ย
ค่ะ
หลายคนนะครับที่มาแล้วก็ได้พูดคุยกันบางทีกลับไปก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อืมเข้าใจซึ่งกันและกัน
แลกของกันใช่ แลกของกันอะไรกันได้ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดการเรียนรู้
อืมๆ
นิสัยใจคอแล้วบางทีเนี่ยไม่ได้พูดกันก็เรื่องจากเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจมันก็มาเข้าใจกันก็ทำให้ราคาการตัดราคาก็ลดน้อยถอยลง
ค่ะ อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่พ่อผมเคยสอนไว้นะเขาบอกว่าเวลาเราอยากจะ
ค่ะ
รู้อะไรเนี่ยนะครับให้ลงจากบันไดบ้านนะก็จะได้รู้เอง
คือต้องออกเดินทางต้องออกไปแสวงหา
ออกเดินทาง อย่างเมื่อวานไม่ต้องมากหรอกผมขี่เมื่อวานได้เขาคุณกุ้งเขาเช่าเจ็ตสกีให้ขี่
ค่ะ
พอขี่ไปเนี่ยถ้าเราขี่ไปตรงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่เลยนะก็ขี่ไปเฉยๆ
อะฮะ ก็โอเคชมวิวสบาย
ชมวิว ผมก็คิดว่าไอ้การขี่อย่างนั้นเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งถ้าเราจะขี่ให้มันอะไรนะให้มันสนุก
ๆค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมีการเลี้ยวไปเลี้ยวมา
เออชวิตชวัฒน์บ้าง
ใช่เสี่ยงไหม
ค่ะ เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุมีไหม
มีค่ะ
แต่ถ้าขี่ตรงๆทื่อๆนะครับ <laughs> ผมคิดว่าเรานั่ง
นอนนอนอยู่ห้องดีกว่าไหม
ไม่ นั่งโต๊ะโซฟาก็เหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เราก็จินตนาการเอาว่าวันนี้เรากำลังขี่เจ็ตสกีอยู่
อ๋อ
นะเพราะการจะขี่เจ็ตสกีมันก็ต้องขี่ให้มันมีอันนี้คือการเรียนรู้แบบหนึ่งการที่เราได้มีโอกาสในการที่ขี่แบบนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เหมือนกับการทำการค้าการทำการค้ามันก็ต้องมีการเสี่ยงบ้างมีการทำให้เรารู้สึกว่ามันอะไรนะalert
ค่ะ
ในการที่จะตื่นตัวอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับพายเรือ
ค่ะ
<laughs> เมื่อเช้าพายเรือในอ่างไปพายกับน้องนิก <laughs> ใช่ไหมเราพายไม่เป็น
คุณผู้ชม
เราพายไม่เป็นอย่างเงี้ยพายมันก็วนอยู่เนี่ย <laughs> วนในอ่าง
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตเมาท์นิดหนึ่งคือชีวิตต้องมีเป้าหมายถูกไหมคะเราตั้งเป้าหมายกันว่าอุ้ยเดี๋ยวเนี่ยจะพาไปรอบเกาะ
ใช่ ครับ <laughs> ขี่รอบเกาะเลย รอบเกาะรอบภูเขา
รอบภูเขาข้างหลังเราเนี่ย
ใช่
ซึ่งระยะทางเลยเนี่ยเท่าที่สอบถามจากผู้มีประสบการณ์เขาก็บอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งสบายๆไม่ต้องรีบ
ครับ ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวใช่ ไม่ต้องรีบ
ก็โอเคเราสบายๆอยู่แล้ว คุณผู้ชมคะพายไปพายมา จะครึ่งชั่วโมงแล้ววนอยู่เลย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่เห็นไหม
แต่ก็ได้อีก feel หนึ่งนะคะ
อีก feel หนึ่งก็คือ feel รู้ว่าเราพายไม่เป็น <laughs> ทั้งสองคนเลยนั่งพายเละเทะไปหมด แล้วผมก็พายเอาไม้พายดีพายไม่เป็นเธอพายเป็น
ค่ะ
<laughs> ก็ได้ไม่พายไม่ดีเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
ก็เหมือนกับคนนะครับนะก็คือเครื่องมือดีพายไม่เป็น
ได้เครื่องมือดีอืมค่ะ
ก็เท่านั้น น้องนิกพายเป็น <laughs> เครื่องมือไม่ดีแล้วก็ไปนั่งเรือนะเรือก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมก็
แต่เครื่องมือ
น้องนิกก็เก่งมาเก่งไปเก่งมาเธอนี่ทำให้เรือล่ม
ใช่ ใช่ โอ้
ที่ห่วงนี่ไม่ห่วงเธอนะห่วงกล้องเธอ
คือเป็นกล้องที่ยืมอาจารย์มาอีกทีอะค่ะ
ไม่หรอก นี่คือสิ่งเอาเรียนรู้คืออะไรเรียนรู้คือว่าการที่เราพายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนทำธุรกิจมันต้องเรียนรู้เห็นไหม
ค่ะ อืมแล้วมันก็มีอุปสรรค
พอเรา ใช่
มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะ perfect ตามใจเรา
ใช่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะพายรอบเกาะพายไปพายมาเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วนะครับครึ่งหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งละ
เครื่องนี้ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนี่การเรียนรู้ก็ถามว่าจริงๆเราถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรคือถ้าเราบางคนก็บอกว่ามาไม่เห็นมีอะไรเลย
อืมอืม
ไม่บางคนพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช
มาถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมมาถึงก็มาก็ข้ามมาเกาะเกาะก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้มีน้ำ
่ เออมีอยู่แค่เนี้ยอืม
แค่นี้แล้วก็กลับ
เออ
นะวิธีคิดบางคนก็บอกโอ้โหสนุกจังเลย
ค่ะ
มาถึงได้ตกปลาได้ดำน้ำได้เล่นอะไรนะไอ้สูงๆอะไรนั่นน่ะไอ้
ค่ะ สไลเดอร์
สไลเดอร์อะไรเงี้ยเห็นไหมแต่ละคนมาเนี่ยไม่เหมือนกันการเรียนรู้คือการที่เขาคิดอะไร
เออ ค่ะ อ
เขาคิดอย่างไร
ืม
เขามองมุมที่เขามาเนี่ยเขามองมุมไหนถ้าเขามองมุมได้เรียนรู้เขาก็ได้เรียนรู้ ถ้ามองมุมว่าไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จะนั่งเซ็งนั่งเบื่อบางคนอาจจะนอนอยู่ที่นอนคือนี่แหละเขาเรียกว่าเปลี่ยนที่กินที่นอน
ค่ะ เออในห้องอืม คือเป็นเรื่องของมุมมองความคิดมากกว่าถูกไหมคะอาจารย์อย่างที่บอกว่าคือชีวิตคนเราเนี่ยจะ
ใช่ใช่
ดีหรือว่ามี อะไรที่มันพิเศษพิเศษเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องออกเดินทางเพื่อที่จะไปเรียนรู้เช่นกันก็คือพอเรามาแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เป็นการพักผ่อนไหมใช่เพราะทุกวันของคุณเนี่ยคือคุณอยู่ร้านเนี่ยคุณถือว่าเป็นการทำงาน
ใช่ ครับ
คือโดยความคิดโดยคนปกตินะแต่พอมาแบบนี้ปั๊บบางคนอาจจะปิดร้านหรือบางคนอาจจะฝากคนอื่นให้ดูแลก็แล้วแต่แต่ตัวคุณเองเนี่ยคือการมาพักผ่อน
ใช่ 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 ใช่
ขณะเดียวกันคุณก็ได้เรียนรู้กับเราไปด้วยแต่คำว่าเรียนรู้อะค่ะก็อีกนั่นแหละบางคนก็จะมองว่ามันดูหนักดูเหนื่อยไปไหมแล้วจริงๆปกติแล้วการเรียนรู้ของ
ใช่ ใช่ ครับ
PSI น่าจะเป็นการสัมมนามากกว่าค่ะ
ครับมันการเรียนรู้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบอย่างที่บอกเนี่ยคำว่าพักผ่อน กับเรียนรู้เราพักที่บ้านเนี่ยนอนก็พักผ่อนไหม
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
นอนก็คือพักผ่อนเพราะฉะนั้นนอนคุณได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง <laughs> อย่างน้อยเนี่ยนะครับนะคุณมาที่นี่เราก็บอกวิธีการตั้งแต่ขึ้นรถเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรนะ
ค่ะ
เราสมมติมาขึ้นรถมาด้วยกันเราก็จะบอกขั้นตอนมีอย่างง้นอย่างนี้ค่อยๆเล่าถึงประวัติเรื่องของแต่ละที่ที่เรามาอย่างกาญจนบุรีเนี่ยมีหลายอย่างที่บางคนผมคิดว่าเหลือเชื่อเลยนะครั้งที่แล้วเนี่ยผมขึ้นไปบนรถทัวร์แล้วก็ถามพอดีมีพากันมาเป็นกลุ่มตอนช่วงครบรอบ20
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ปี
อืมค่ะ
นะครับก็ได้คุยกับลูกค้าก็ถามว่าจังหวัดกาญเป็นยังไงบางคนไม่รู้เลยนะ
ใช่
บางคนไม่เข้าใจว่ากาญจนบุรีคืออะไรบางคน
ถูกต้อง
บอกว่ากาญจนบุรีเนี่ยอยู่ภาคเหนือหรือเปล่า <laughs> เพราะบางคนเนี่ยเขาบอกว่ากาญจนบุรีมันมีเขตรอยต่อติดกับจังหวัดตาก
อ
อยู่ห้วยขาแข้ง
ื
นะครับอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนศรีนครินทร์กั้นขึ้นมาเนี่ยประมาณเมื่อ20
ม ค่ะ
กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
พอกั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำก็ท่วมที่เราเห็นอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ไปติดรอยต่อกับทางไอ้ทุ่งใหญ่นเรศวรไปถึงจังหวัดตากนู่น
โอ้ทางพิษณุโลกจังหวัดตากอะไรนู่น
ไปทางจังหวัดตากออกไปนู่นได้เลยถ้าเกิดว่าเราล่องเรือทางเนี้ยไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยออกไปได้เลยนะครับไปถึงนู่นได้เลย
อืม ค่ะ อื ม
คล้ายกันเนี่ยในจังหวัดกาญจนบุรีเราก็เล่าให้เขาฟังว่ามันมี เดิมทีเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างเช่นพวก
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่สองมีการสร้างถนนรางรถไฟก็พาเขาไปดู
ค่ะ อืม
ไอ้ที่ไอ้อะไรนะสะพานข้ามไม่นะ
รถไฟสายมรณะ
รถไฟพูดถึงรถไฟสายไม่อยากขึ้นเลย
ค่ะใช่
<laughs> พอขึ้นไปกลัวไปถึงมรณะ <laughs> นะใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือรถไฟเส้นนี้มันมีประวัติศาสตร์มายังไงก็เล่าให้เขาฟังฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็ศึกษาว่าจังหวัดกาญเป็นยังไง
อืม ใช่ อืม
มีอยู่ที่ตรงไหนบ้างเผอิญว่าเราผมก็อยู่ติดกับจังหวัดกาญไงบ้านผมเนี่ยก็เลยก็
ค่ะ สุพรรณบุรีค่ะ
ใช่สุพรรณบุรีก็เลยพอได้รู้จักอะไร
อืม
ก็ได้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็หมายความว่าเราก็ต้องพูดให้เขาฟังว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอะไรประกอบอยู่เมื่อเขาเข้าใจพอไปถึงตรงนี้ปุ๊บเราพูดบนรถให้เขาฟังแล้ว
อืม
พอไปถึงที่เขาบอกเขาว่ามันมีเรื่องอะไรเขาก็ไปถ่ายรูปอ๋อตรงนี้นะเป็นหัวรถไฟนะตรงนี้โอ้โหเมื่อสมัยก่อนนะมีคนตายเยอะมากเลย
ค่ะ เออๆ โอ้
จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็พูดให้เขาฟัง
นี่ไง มันจะรู้สึกสนุกสนานมากขึ้นในการที่จะท่องเที่ยวคุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนไหมคะกับการที่เราบอกว่าการเที่ยวคือการเปลี่ยนที่กินที่นอนกับการเที่ยวสไตล์
ใช่ ใช่ ใช่
PSI
ครับ
เรารู้จักกาญจนบุรีมากขึ้น
ใช่
โอ้อันเนี้ยเนี่ยคือเห็นภาพชัดเจนมากๆแล้วนะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะอยู่ที่มุมมองความคิดว่าเราจะคิดแบบไหนเรียนรู้อะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ มันเป็นปัญหาแน่ถ้าคุณไม่มีวิธีการจัดการกับมันเราก็จะบอกก่อนว่าถึงตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแต่วิธีการคิดของเราเนี่ยไม่คิดว่าเราจะเลี้ยงลูกเราต้องเลี้ยงด้วยตัวเราเอง
ค่ะ